ตื่นเช้าค่ำมาเขาก็อยู่ด้วยความสงบสุขของเขาสบาย อากาศดี อาหารดี อารมณ์ดี <laughs> อารมณ์ดี ถ้าคนพื้นราบพื้นล่างของเรานี่ ก็ ถ้าเข้าไปอยู่ในชุมชนเมืองแออัดก็อากาศไม่ดี อาหารก็ไม่ดี อารมณ์ก็ไม่ดี แต่ว่า โดยมากที่ความเจริญเข้าถึงก็ อารมณ์ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงที่เราเป็นหนี้ธกส เป็นหนี้สหกรณ์ <laughs> เป็นหนี้นอกระบบ เมื่อก่อนมันมีแต่หนี้ธกสหนี้สหกรณ์ เดี๋ยวนี้แถมตัวนี้หนักกว่าร้ายกว่าตัวหนี้นอกระบบ หนี้นอกระบบนี่ ร้ายกาจ เพราะว่า เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ เวลาคนที่มาปล่อยเงินกู้เนี่ยเขาก็จะเลี้ยงตำรวจเอาไว้ เพราะว่าเขาได้ดอกเบี้ยแพง เงินดอกเบี้ยเขาก็เอามาจ่ายเอามาเลี้ยงเจ้าหน้าที่เอาไว้ ทำให้หูหนวกตาบอด บางคนที่เขาทวงหนี้ไม่ได้กลางวันมาทวงไม่ได้กลางคืนก็มามาขว้างมาปา มาก่อกวนกลางคืนก็มี เอาก้อนอิฐก้อนหินเอาอะไรต่างๆมาขว้าง พวกที่อยู่บ้านเช่าห้องเช่า พวกขายของอยู่ห้องเช่าอยู่บ้านเช่า ผมไม่มีเงินจ่ายค่าค่าดอกหรือว่าจ่ายดอกจ่ายต้นเขาเขาทวงไม่ได้เขาก็มาขว้างมาปา เจ้าของบ้านก็มาเอากับคนที่คนเช่าเลย เจ้าของบ้านก็มาเก็บความค่าเสียหายจากคนเช่า ไปแจ้งตำรวจเขาก็ไม่ทำไม่ดำเนินเรื่องให้ นี่นอกระบบ ร้ายกาจอันนี้คือทำให้เกิด เกิดความ ขุ่น ขุ่นมัวในในอารมณ์ นอนก็นอนแบบสะดุ้งผวา นั่งก็นั่งไม่สุข อยู่ตรงไหนทำอะไรก็ไม่สุข ทำมาค้าขายก็ ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่คาด หวังเอาไว้ ยืมก็ไม่ได้ไปยืมมาทำอะไรเอามาค้ามาขายแหละ ทำธุรกิจค้าขายเล็กๆน้อยๆพอได้ ตังค์ ได้กำไรบ้างนิดหน่อยเอามาอะไรมาจ่ายค่าเช่า จ่ายค่าเช่าส่งลูกเรียน ค่าอยู่ค่ากินสารพัด อย่างก็สองอย่างก็มีครอบครัวหนึ่งสองผัวเมียอย่างนี้เนี่ย ผัวมีผัวมีครอบครัวผัวเมียเนี่ยทำมาค้าขายเนี่ยถ้ามีลูกสามสองคนสามคนนะก็เต็มเหยียดเลยแหละ ยิ่งลูกเรียนก็ยิ่งหนัก ภารกิจที่เราจะต้องจ่าย หนัก ค่าเราเรียนก็ รัฐบาลก็ว่าเรียนฟรีนะ เรียนประถมประถมประถมก็ว่าเรียนฟรี เรียนฟรี หนังสือฟรีอะไรฟรีฟรีหมดแหละแต่ว่าค่าบำรุงโรงเรียนหนักกว่าค่าเทอมอีก <laughs> มันก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่าค่าบำรุงโรงเรียนค่าโน่นค่านี่หนักกว่าค่าเทอมอีก ค่าเทอม เมื่อก่อนมันไม่ได้เสียเนาะ เราเรียนประถมเรียนประถมไม่ได้เสียแต่ รัฐบาลจ่ายให้เสียให้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีค่าบำรุงโรงเรียน ค่าจ้างอาจารย์พิเศษ สารพัดที่เขาจะหาอุบายมา เก็บเงินกับ ลูก พวกลูกพวกหลานพ่อแม่ที่ส่งลูกเรียนรับภาระ นี่ขึ้นมัธยมก็หนักไปอีก ค่าบำรุงโรงเรียนก็แพงขึ้นสูงขึ้น จะต้องค่าเรียนพิเศษอีก มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้บีบคั้นกัน บีบคั้นกันทำให้ ความ สดใสในใจของเราก็หดไปหายไป เหมือนกับกวนน้ำให้ขุ่นอยู่ตลอด กวนน้ำให้ขุ่นทำให้น้ำกระเพื่อมทำให้น้ำมันขุ่นมันไม่ไม่ตกตะกอนได้ สมัยปู่ย่าตายายของเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น สบาย ถึงอายุยืน อายุยืนคืออารมณ์อารมณ์ดีอารมณ์สบาย มีความสดชื่นแจ่มใสร่าเริงอยู่ตลอด ก็เลยทำให้อายุยืนยาว อันนี้ปัจจุบันนี้มันตื่นขึ้นมากันคุ้นคิดแล้ว ยิ่งใกล้จะเปิดเทอมยิ่งคิดหนัก <laughs> คิดหนัก บางคนนี่บางคนนี่ลูกเรียนจบแล้วค่าเทอมยังไม่ส่งเขาก็ยังไม่ให้ใบจบอีกนะ ถ้าหากว่าเราไม่ส่งค่าเทอมให้ ให้เขาให้ให้ครบซะก่อนเขาก็ไม่ออกใบรับรองในการจบ เราก็ไม่ได้วุฒิที่จะไปเรียนต่อที่อื่นได้ ถ้าจบม หก นี้ ก็ไม่ไม่ได้วุฒิถ้าจบแล้วไม่จ่ายค่าเทอม ไม่จ่ายอะไรค่าอะไรต่างๆที่เขา ให้เราเสียถ้าจ่ายไม่ครบตามกำหนดเขาก็ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้วุฒิ พอไม่ให้วุฒิก็ไปเรียนต่อไม่ได้ก็มันหมักก็ดองกันไว้ อันนี้คือ คือ คือ ความเป็นไปความเป็นจริงอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้แหละนะ โลกของเรามันอยู่ยากขึ้นมาทุกวันทุกวัน ยิ่งเจริญขึ้นมาเท่าไหร่ก็ยิ่งบีบรัดกัน การทำมาหากินก็ลำบากแข่งขันกันสูงแข่งขันกันทุกอย่างทุกวันนี้นะ ทำอาชีพก็แข่งขันกันการเรียนการศึกษาก็แข่งขันกัน ทำอะไรก็ต้องแข่งขันกัน ออกอุบายออกวิธีต่างๆ แข่งขันกันหมดทุกอย่าง แม้แต่โรงพยาบาลก็ยังต้องแข่งขันกัน แข่งขันกันกับโรงพยาบาลรัฐก็สู้เอกชนไม่ได้เอกชนเขาแข่งขัน แข่งขันแล้วเวลาเราทำประกันทำอะไรต่างๆก็ เอาไปมอบให้เอกชนหมด เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็เข้าโรงพยาบาลเอกชนเอกชนก็มีทางมีทางตักตวงเอาโกยเอา ปีหนึ่งหนึ่งเรียกว่าทำสถิติแล้ว ยอดรายรับของโรงพยาบาลเอกชนนั่น กำไรแต่ละปีละปีไม่ใช่น้อย เพราะเงินประกัน แล้วทำไมถึงไม่เข้าไปโรงพยาบาลรัฐ สาเหตุที่ไม่เข้าโรงพยาบาลรัฐก็เพราะว่า ทางรัฐมันอืดอาดยืดยาดเฉยชา บางทีไปหาหมอนี่ต้องรออยู่นั่น มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ระบบอะไรก็ไม่รู้ เวลาพูดจาปราศัยก็ เหมือนกับ เหมือนกับคน เหมือนกับเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกัน คนก็เลยเบนไปหาเอกชนพอหาเอกชนเขาปวดโอภาปราศัยดีต้อนรับโค้งคำนับอย่างดีนะ เป็นมันเป็นเหตุชักจูงเป็นเหตุชักชวน การนี้เวลาเข้าไปปุ๊บแล้วก็เขาก็ถามหามีประกันไหม ถ้ามีประกันเขายิ่งทำ อะไรทุกอย่างให้รีบเร่งขวนขวายเต็มที่เลย มันก็เลยต่างกันต่างกันไปเรื่อยๆ แต่ว่าดาวสวัสดิการก็ดี ก็ดีที่เพราะว่าเขา เขาได้เงินได้เงินจาก จากคนไปเข้าโรงพยาบาล แต่ว่าทางรัฐนี่ก็เก็บถูกลงมาหน่อยแต่ เก็บถูกลงมาเก็บหน่อยก็ บัตรสามสิบ สามสิบบาทเนี่ยสามสิบบาทมั่งบัตรทองมั่ง แต่ถ้าเก็บสามสิบบาทหรือบัตรทองนะ ถ้าบริการให้มันดีหน่อยก็มันก็โอเค แต่ มัน ไม่ไม่ ไม่ให้มัน ยืดยาดไม่ให้มัน <coughs> เฉื่อยชามากนัก คนทุกคนได้หลายคนว่าเราเวลาจะไปหาโรงพยาบาลวัดร้านนี่ขี้เกียจรอขี้เกียจนั่งรอไป ไปจองบัตรจองคิวแต่เช้าๆก็รออย่างนั้น รอหมอ รอหมอรออะไรตลอด อันนี้มันความต่างนะเป็นความต่างที่มันมองเห็นได้ชัดเจน ชัดเจน มันก็เลย กันนี้เราก็ผลักไสไล่ส่ง ไปทางทางเอ่อเอกชนหมด มีประกันก็ไม่เข้าโรงพยาบาลรัฐขี้เกียจรอไม่ทันใจ โดยเพราะฉะนั้นคนที่ทำประกันชีวิตนี่มัน ก็เอาเงินไปให้เขานะเต็มที่เนี่ยรัฐบาลรัฐบาลไม่โรงพยาบาลรัฐเนี่ยไม่ไม่มีโอกาสได้รับ แล้วก็เอาไปโน่นหมดโน่นหมดเพราะว่าเอกชนเขาบริการดีก็เวลาถามทำไมต้องไปเอกชนเขาบริการดีเขาทำโน่นดีแล้วเวลาจ่ายล่ะโอ้โหเวลา จ่ายก็เดือดซิบๆเนี่ย ถ้าเราไม่มีประกันนะ มีประกันเขาก็ว่ากันไปตามของเขา อันนี้ อันนี้ เล่าให้ฟัง <laughs> ความเป็นไปความเปลี่ยนแปลงของสังคม ว่า มันมีความต่างหลากหลายมาก เพราะนั้นโลกมันถึงเหลื่อมล้ำ เหลื่อมล้ำเหลื่อมล้ำกันด้วยอำนาจของเงิน เมื่อก่อนเราเราอยู่กันด้วยคุณธรรม อยู่กันด้วยคุณธรรม ก็อยู่กันได้ด้วยความผาสุก แต่พอปัจจุบันนี้อำนาจของเงิน มันมีอำนาจมากกว่าคุณธรรม ก็เลยเกิดเกิดความเหลื่อมล้ำ เกิดความเหลื่อมล้ำเกิดความ แข่งแข่งขันกัน แข่งขันกัน แข่งขันกันในระบบ แต่ว่าเขาก็ใช้คุ้มนั่นแหละใช้คุ้ม ใช้พนักงานก็ใช้คุ้ม ใช้คุ้มเพราะว่า บริการดีกับคนไข้เยอะคนไข้เยอะกับพวกพยาบาลก็ทำงานกัน ไม่ได้หยุดเหมือนกัน พวกหมอพวกพยาบาลก็ ระบบของเงินตราเป็นอำนาจมีอำนาจเป็นอย่างนั้นก็จะอยู่ลำบากแหละ อยู่ลำบาก ยิ่งประเทศที่มีความเจริญมากเท่าไหร่ ยิ่งยังกับเมืองนอกเห็นไหม เมืองนอก พอพระที่อยู่อเมริกา ปวดท้องแค่ปวดท้องนี่ แค่ปวดท้อง มีปัญหาในท้องไปหาหมอนี่ กว่า หมดไปเป็นสองสามแสนโอ้อะไรนักหนาขนาดนั้น ค่า ค่าโรงพยาบาล ค่าหมอ ค่ายา โรงพยาบาลเขาก็คิดเอาเหมือนโรงแรมเนี่ยนะ ค่าหมอเขาก็คิดเป็นชั่วโมงครับ ค่ายาอีกต่างหาก หมู่พระที่อยู่โคโลราโด ปวดท้องไปหาหมอ กว่าจะจบได้ <laughs> กว่าจะจบได้กว่าจะทุเลากว่าจะหายหมดไปตั้งสองสามแสนแต่ว่าดีหน่อยเขาเขาให้จ่ายเป็นรายเดือน พอรักษาเสร็จแล้วหายแล้วก็ค่อยค่อยผ่อนจ่ายเป็นเป็นเป็นรายเดือนไป โอ้ มันไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรานี่ก็ยังดีอยู่ก็ยังดีกว่าดีกว่าเมืองเจริญเขา บ้านเขาเมืองเขาเมืองเจริญแล้ว การทำธุรกิจธุรกรรมอะไรมันต่างกันไปหมด เพราะฉะนั้นพวกคนที่ คนที่อยู่ทางเมืองนอกเวลา จะรักษาหรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับตาเกี่ยวกับฟันเกี่ยวกับอะไร ต้องบินมาเมืองไทย เสียค่าเครื่องบินมาเมืองไทยไปมากลับเนี่ย มาจากอเมริกากลับไปอเมริกายังถูกกว่ามามารักษาฟันเมืองไทยยังถูกกว่า ที่จะรักษาอยู่อเมริกา เสียค่าเครื่องบินแล้วนะ ความต่าง ความต่างกันในระบบบริการด้วยอำนาจของเงิน เป็นอย่างนั้น แต่ก็ต้องอยู่แหละมันหนีมันหนีไม่ออกพูดกับพูดให้ฟังมันมันหนีไม่ออก หนีไปไหนก็หนีไม่ได้เพราะมันเกิดมาแล้ว <laughs> เกิดมาแล้วอยู่รวมกันแล้วเนี่ย ใครจะเก็บอย่างไหนประเทศไหนก็จะคิดยังไงเก็บยังไงบริหารจัดการยังไงมันก็เราก็ต้องยอมรับเขา ยอมรับเขา เพราะว่ากฎกติการะเบียบ ระเบียบ การปฏิบัติต่อสังคมแต่ละประเทศมันแต่ละเมืองมันต่างกัน เราต้องยอมรับเราอยู่เมืองไทย กฎกติกาของเมืองไทยเป็นแบบนี้ถ้าไปอยู่เมืองอื่นๆกฎกติกาของเมืองอื่นเป็นยังไงเราก็ต้องยอมรับตามกฎกติกาตามระเบียบของเขา ก็ ก็พูดถึงว่ารายจ่ายมันก็หนักกว่าบ้านเราเนี่ย บ้านเรานี่ก็ยังขนาดว่านี่ก็ยังขนาดมาโรงพยาบาลเอกชนเขายังจะว่ามันถูกกว่า ถูกกว่า เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลของเอกชนของโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลอะไรต่าง เวลาเราเข้าไปเหมือนกับเมืองแขกเลย เหมือนกับเมืองแขกดีๆเนี่ยไม่มีเกือบจะไม่มีคนไทยคนไทยก็ไปพักมันไปเข้าไม่ได้มันแพง มีแต่พวกต่างชาติมีแต่พวกแขกตะวันออกกลางเต็มอยู่แต่โรงพยาบาลเดินขวักไขว่อยู่ในนั้นโหมันเข้าไปเหมือนกับเรา เข้าไปเมืองแขกนะ เกือบจะมองหาคนไทยไม่เจอเลยมีแต่พวกหมอพวกพยาบาลเป็นคนไทย นอกพวกคนป่วยญาติคนป่วยไม่แต่เมืองแขกตรงนั้นโอ้ต่าง ก็เลยถามถามเขาว่าเป็นยังไงมันต้องมีแต่คนต่างชาติดูนี่ เขาว่ามัน เขาว่าเพราะว่ามันบริการดี บริการดีถ้าเขาบริการดีเครื่องมือดีบริการดีเขาเท่าไหร่เขาก็ไม่อั้นนะนะ เท่าไหร่ก็ไม่อั้น เต็มที่เลยเขาเขาจ่ายเขาเต็มใจที่จะจ่าย โรงพยาบาลกรุงเทพมีโรงแรมให้พร้อมนะ มีโรงพยาบาลแล้วก็มีโรงแรมให้พร้อมญาติที่จะมาเฝ้าคนป่วยญาติที่อะไรเขาก็มีโรงแรมให้พักอะไรก็แล้ว จัดการครบวงจรไปเลย เงินไม่ให้รั่วไหลไปที่อื่น <laughs> อยู่ในกลุ่มอยู่ในเครือข่ายของเขาหมด เออ ก็ดี พอประกาศออกมาว่าปีนี้ กลุ่มไหนที่ว่าอยู่ในอันดับไหนอันดับไหนอันไหนม โรงพยาบาลกรุงเทพก็ติดอันดับกับเขา ที่ว่าเป็นเป็นกลุ่มที่มีมี มีผลประโยชน์ ผลประโยชน์สูงสุดอยู่ติดอันดับกับเขา โรงพยาบาลกรุงเทพไม่ไม่ มันเลขตัวเดียวมั้งอยู่ในอันดับเลขตัวเดียว การทำธุรกิจกับหากินกับคนลำบากหากินกับคนป่วยนะ หากินกับคนป่วย เป็นอย่างนั้นเนี่ย เป็นธุรกิจที่ ที่คิดขึ้นเอาสร้างขึ้นมาแล้วก็ ผลประโยชน์ก็ ก็ดีอยู่แล้วก็ดี ก็ดีกับ แต่พูดตรงว่าการบริการเขาก็ดีการใช้จ่ายมันก็แพง แต่ถ้าเราตาสีตาสาทำมาหากินนี่ก็ลำบากหน่อยมันเข้าของเขาไม่ได้หรอก มันก็อยู่ตามแบบของเราเนี่ยช้าหน่อยก็นั่งรอเนี่ย <laughs> นั่งรอเอา อดทนเอา แต่เรานั่งรอได้อดทนได้ก็ได้เข้า ได้เข้า ความเจ็บป่วยมันมีอยู่เนี่ยนะมีอยู่ทุกคนคนยากคนจนคนมั่งคนมีมันก็ป่วยได้ด้วยกันทั้งนั้น เพราะมันเป็นสิ่งที่เราหลีกไม่ได้ เหมือนกับเราหลีกกฎระเบียบของสังคม ไม่ได้มัน มันก็เหมือนกัน เราหลีกจากความเจ็บป่วยไม่ได้ ไม่รู้จะเจ็บเมื่อไหร่จะป่วยเมื่อไหร่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่เราก็หลีกไม่ได้ไม่รู้ เราก็ต้องยอมรับ กับความเป็นจริง ที่มันจะเกิดขึ้นที่เราจะได้เผชิญกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นมัน มันก็เป็นจริงอยู่อย่างนั้น เที่ยวนี้ก็หัวหน้ามันก็โทรไลน์มาแจ้งอยู่ว่าไม่ได้มาด้วยป่วยวะ ป่วย อาตมาก็ลืมเลยนะ อ่านไลน์แล้วก็ลืมไปเลยลืม ลืมว่าจะมาวันนี้ พอดี พอดีใครโทรหาก็ไม่รู้ ถึงระลึกได้ว่าโอ้ตายแล้วเราลืมเนี่ยถ้าไม่โทรหาแล้วก็ลืมเนี่ยทางทางทางนี้ก็ไม่ได้บอกให้แม่ครัวได้รู้ทราบไว้โดยซ้ำนะ เพราะว่า ส่งไลน์หาตั้งแต่อยู่กรุงเทพนะ อ่านแล้วก็ลืมพอกลับมาถึงวัดก็ลืมแล้ว พอกลับมาถึงวัดก็คิดเรื่องของวัดเรื่องงานโน่นงานนี่ก็เลยลืมไปเลย ดีนะที่โทรมาแจ้งก่อนถ้าไม่โทรมาแจ้งก่อนอย่าหวังว่าจะได้กินแกงหน่อไม้ตำส้มมะละกอนะ <laughs> ไม่มีโอกาสนะลืมเนี่ยเอออันนี้จังความไม่เที่ยงเป็นอย่างนี้แหละ ลืมไปได้สนิทเลย ก็ยังดีรีบโทรมาแจ้งให้ได้รับทราบล่วงหน้าไว้ เราก็ได้ต้อนรับขับสู้กัน ตามฐานะตามฐานะตามความเหมาะสม เอาต่อไปก็ทำวัดก่อนเนาะทำวัด สวดมนต์ก่อนแล้วค่อย เสวนากัน ทีหลัง